สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่
WatchWhy Channel
กลับมาอีกครั้งกับช่วง
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
เย่
วันนี้แบบ happy มากทุกคนบอกเลยนะคะว่าแทรกทุกคิว
เออ
เพราะว่าวันนี้จริงๆอะ
อืม
ตั้งแต่มีข่าวว่า D.O จะมีโซโล่ก็คือ book วัน
อืม
ก็คือขายเพื่อนทุกวันรูปแรกปล่อยก็คือปาลงรูปแรกปล่อยก็คือปาลง
อืม จริง
วันนี้คือวันที่น้องปล่อยเลยทุกคนสดสดร้อนๆนะวันที่เราอัดเนี่ยนะคะ คือวันที่ 26 เลย
ใช่เลย
ครับ
ปล่อยปุ๊บทำปั๊บเพราะว่าอยากดูมา
อืม
ก
จริง
เป็นโซโล่ที่เรารอคอยที่สุดของ EXO แล้วดีกว่า เพราะว่าเป็น main เราเนาะถ้าเกิดทุกคนตามช่องเราก็น่าจะรู้
อืม
คยองซูคือเหนือ
อืม
main เราเองนะคะเพราะฉะนั้น D.O เนี่ยได้ทำการปล่อยโซโล่ของตัวเองแล้ว
จริงเออโซโล่
เป็นโซโล่อัลบั้มแรกของตัวเองที่น้องมีส่วนร่วมในหลาย
ใช่ครับ
ๆ บทเพลง
อืม
แต่เดี๋ยวค่อยไปว่า detail กัน เรามาที่ตัว
ครับ
title ชื่อเพลงว่า Rose ค่ะทุกคน
โรส
Rose
ดอกกุหลาบ
แล้วบอกเลยนะว่าได้ฟังไปนิดแล้วใน teaser มึงหูทิปกันได้เลยเตรียมตัวเลยทุกคน
นี่บอกเลยว่าไม่ดูอะไรเลยดูแต่ภาพนิ่งเพราะว่าอยากลุ้นเพราะยังคิดว่ายังไงก็ได้ทำแน่นอนเพราะฉะนั้นเราไปดูดีกว่าว่าปังแค่ไหน
เหมือนกันเหมือนกัน ใช่
ใช
กลั้นไม่ไหวแล้วแม่
่ เฮ้ย
ชอบมา
เหมือนเป็นแบบเครดิตก่อนเข้าซีรีส์เลยอะน่ารักอ
ก อื ม
ให้เพื่อนๆไปก่อนเลยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ะ เออพี่ไปก่อนเลย
นี่ชอบนะเรารู้สึกว่ามันทำมาแบบทำไม่ได้ดูรู้สึกว่าดูอลังการเวอร์วังดูยิ่งใหญ่แต่มาด้วยความเรียบง่ายที่สวยอ่ะที่มันทำให้รู้สึกว่าเราจะหุบยิ้มไม่ได้กับการดู
มีน้องคนเดียวจริงๆใช่
MV ครั้งนี้
เออเออใช่
ดูแล้วรู้สึกสดสดใสสดชื
มีความสุขเหมือนดอกกุ
ใช่มัน
่น
หลาบใช่ปะ
เป็นเรื่องที่ดีๆเลยนะเรารู้สึกว่าเราไม่รู้เนื้อเพลงเลยเพราะว่าไม่มีซับไตเติลในวันนี้ที่เราได้เห็นอะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับเราเราชอบที่ว่ามันทำให้เรารู้สึกถึงความแบบว่า
ครับ
ในวันที่เรายากลำบากหรือวันที่เรารู้สึกว่าเหนื่อยล้าการทำงานอะไรเงี้ยแล้วมาฟังเพลงอะไรแบบเนี้ยมันก็ทำให้เหมือนเราให้ใจเรา calm ลงอ่ะเออ
เออ
อืม
เรา calm ลงอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกแบบดู
แฮปปี้ใจเย็น
calm down ดูมีความแบบว่าหรือวันที่อยากจะแบบเป็นวันหยุดแล้วอยากจะแบบนั่งชิลๆจิบชา
ค่อยๆคิดค่อยๆทำ อืม
ดูวิวสวยๆดู MV อะไรเงี้ยมันทำให้เราดูรู้สึกว่าอุณหภูมิในร่างกายดูอบอุ่นลง
ใช่
อืม
แบบดู warm ลงดูอะไรเงี้ย
ค่อยใจเย็นๆค่อยๆคิดค่อยๆ
ชิลเนาะ
อืม
ทำ
มาดูชิลๆปั่นจักรยาน
ชอบชอบชอบมากเลยอ่ะ
เหมาะกับน้องมาก
โต้ลม น่ารัก
เหมาะ
จริง
ไปเรื่อยๆไอ้ตรงที่มันเป็นพวกแบบขยับขยับแบบนั้นไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรอะภาพที่
บอกมาก อืม
รู้ไหมว่านี่เคยทำมันทำยากมากมันใช้
มันขึ้นมา
ทำทีละวีปะ
มันทำดีเลยวิมันจะทำแบบเหมือนแบบ
โอ้
คล้ายๆ GIF ปะ
command ขวา command ขวาแล้วก็วาด command ขวาแล้วก็วาดเลยมึง
สวยอะ สวยอะ
มันเป็น feel
สวยมึงแต่เหนื่อย
เหมือนแบบ
คิด
CG ที่มันเนาะค่อยๆขึ้นทีละเฟรมทีละเฟรมทีละเฟรมที
ใช่มันจะวาด ก็คือทำ frame by frame มึงเขาเรียกที่วิธีทำ
ละเฟรม
คิดถึงเพลงของชันยอนแม้ที่มีแบบนี้
ใช่
ใช่
เนาะ
ใช่
ใช่ใช่
เออน่ารักอ่ะชอบอ่ะ
คือเราไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้นวัตกรรมตอนเนี้ย
มันทำอะไรให้ง่ายกว่านั้นใช่ไหม
มันทำยังไงได้บ้างแล้วยังง่ายกว่านั้นไหมแต่ว่าตอนที่กูเรียนอ่ะมันทำ frame by frame มึงก็คือ command
อืม
อืม
ขวา command ขวา command ขวาที่
อืม
เราวาดทีละครั้งมึง
อื
Frame by frame แหละเพราะว่าคลิปวิดีโอมันเปลี่ยนทุกวินาที
อืม ใช่มันจะเปลี่ยนแล้วมันจะต้องมาขยับอะไรเงี้ย
ใช่ต้องขยับ
ขยับ
สุด
ตาม
position
ก็คือ
ยอดสุดยอด
15วิอ่ะกูทำประมาณ2 ชั่วโมงตอนทำ
อื
15 วินะ
ม อืม
เสร็จแล้ว
แป๊บเดียวแต่ว่าทำนาน
น่า
เออ
มาก
รัก
ใช่
ชอบที่พี่โดนบอกว่าเข้ากับน้องมากเลย อันนี้กล้าพูดเลยว่า
อืม
ใช่
DO 100%มาก
เนี่ยแหละแบบโอ้
อืม
ๆเห็นถึงความมีส่วนร่วมของ
อืม
DO แบบเยอะมากมากจริงๆ เพราะนี่คือสไตล์ DO เลย ถ้าเทียบกับคนก่อนหน้านี้อะอย่างพี่ไข่
อืมก็จะแบบ
อืม
อันนั้นก็มีความไข่
ใคร
ใครมาก
มากคิดออกปะ
ไข่ไข่
คือเราพอจะเดาออกได้ว่าเพลงของใครมัน
จริง
จะเป็นแบบนี้
ต้องประมาณไหน
ใช่
sound แบบนี้ เฮ้ยมันเหมาะว่ะ ส่วนเพลงของคยองซูอะก็เป็นแบบเนี้ยก็คือ
character ชัด
โอ้
ทุกคนเขาปลอบประโลมเราอ่ะ
หูทอง หูทองคำนะมัน
จริงคือแบบ
ฟังแล้วให้ความแบบรู้สึกแบบ <sighs> สบายใจจังอย่างเงี้ยทุกคนเหมือนแบบดอกไม้บานอย่างเงี้ยทุกคน
ใช่เราเห็นเขาเออ
จริงเรารู้สึกว่าต่อให้เราไม่
นึกออกไหม
จริง
ต้องรู้ความหมายอะไรเลย แต่เรามั่นใจว่ามันคือ feel good แน่นอนสิ่งที่เราได้รับกลับมาคือแบบมัน
จริงดูแล้วแบบยิ้มได้
fulfill ใจเราอ่ะ มัน heal แล้วแบบเราในฐานะที่แบบเป็นแฟนเขาตั้งแต่ day one เรา happy มาก เราดีใจกับผลงานน้องอ่ะ ดีใจที่น้องได้ทำในสิ่งที่น้องชอบ แล้วมันมีสิ่งที่บอกถึงความเป็นน้องอยู่ในเพลง
อืม
ใช
อืม่
แล้วมันก็จะสามารถทำให้คนที่อาจจะไม่ได้ตามน้อง หรือเพิ่งมาฟังน้องครั้งแรกแบบ
เออ
รู้ว่าตัวตนน้องมันประมาณนี้อ่ะเพราะมันมีความเป็นคยองซูแบบ100%มากๆทุกคน
อืม
อืมจ๋า
แล้ว น้องได้ร่วมแต่งเพลงนี้ด้วย
อ่
อ่า
ก็คือเขียน
า
อืม
เองเนื้อร้องทั้งหมดนะคะ น้องมีส่วนร่วมในการเขียนทั้งหมดเลย
โห
แล้วก็ที่ตั้งใจที่อยากจะให้เพลงนี้เป็นเพลง title เลย ตั้งแต่ตัวอัลบั้มเองคือน้องมีส่วนร่วมทุกอย่างตั้งแต่ตัว
อืม
เขาเรียกว่าคอนเซปต์อัลบั้ม
อืมคอนเซ็ปต์
ที่น้องใช้ชื่ออัลบั้มว่า Empathy
อ่
อืม
Empathy มัน
า
อืม
ก็คือการเอาใจใส่ใช่ไหม
เห็น
เห็น
คุณโดนควา
อกเห็นใ
อกเห็นใจ
มเห็นอกเห็นใจ
จ
แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบแล้วมันมีความเป็นน้อง
มาดูเป็นเขาจังเนาะ
มันมีความเป็นเขาเนาะเข้าใจปะมันมีความเป็นน้องมากๆ
อืม
อืม
ทุกคนกับการที่แบบน้องพยายามที่จะทำอัลบั้มอะไรออกมาแล้ว message มันแบบปลอบประโลมคนได้ นั่นคือ
อืม
key หลักของเขาเขารู้สึกว่า
จริง
จริง ๆเขาอันนี้คือบทสัมภาษณ์น้องที่เราไปตามอ่านมานะ คือเหมือนดีโอเคยให้สัมภาษณ์ว่าจริง ๆ แล้วว่าเขาก็ตีความของเขา empathy การเอาใจใส่อะไรอย่างเงี้ยยังให้ความหมายได้ไม่ดีพอหรอกเพราะเขารู้สึกว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะหมายความว่าอะไร
อืม อืม ครับ
แต่เขาอยากจะทำอัลบั้มเนี้ยออกมาเพื่อให้มันสื่อถึงคำคำนี้ได้มากที่สุด
อืม
อืม
แล้วเพลงมันสามารถปลอบประโยนปลอบประโลมคนฟังได้ในสถานการณ์ที่มันเป็นแบบเนี้ย
เป็นวิธีของคยอง
อื
ใช
ซูที่จะ
ม
่ อย่างน้อยที่สุดแบบเพลงเขาทุกครั้งที่ฟังมาไม่ว่าจะคุณจะอยู่ใน mood อารมณ์แบบไหนอย่างน้อยให้มันแบบ
สื่อ ถึงความเห็นอกเห็นใจ อือหือ
มันทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นยิ้มได้หรืออะไรมันก็คงโอเคอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
น้องก็เลยเลือก title เป็นเพลงนี้ที่น้องมีโอกาสได้ร่วมเขียนเองด้วย
อื ม Rose
แล้ว track ในอัลบั้มทุกคนอันนี้กล้าอวย100%เพราะว่าน้องก่อนหน้านี้ก่อนตัว
อืม
MV จะปล่อยอ่ะน้องมีปล่อยตัวให้มันเป็นเหมือน teaser แนะนำ track
อ่าฮะ
เนี่ยคล้ายๆของ
จะได้เหมือนตอนที่ใคร
อืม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 
ใคร
เอาแนะนำ
ของ DO
เป็นแท็ก
แค่
ก็ม
ใช่ไหมี
แล้วให้ทุกเพื่อนๆไปดูเพราะออกมามีโอกาสได้ดูไปแล้วแหละ
อืม
เขาจะแนะนำว่าแต่ละ track แบบเป็นเพลงแบบเป็น
เพลงอะไร
อารมณ์แบบ
แนวยังไงแล้วก็
บ้าง
ไหน
ตัด hook ตัดอะไรอย่างเงี้ยมาให้รวบรวม
อ่า
เพราะทุก track เลยทุกคน
เออ
อันนี้กล้าพูดเลยนะคะว่าเพราะ
แต่เชื่อด้วยเขาเป็น main vocal
ทุก
ใช
ด้วยอ่ะ
เพลง
่
อืม
จริงๆแล้วเพลงอัลบั้มนี้เป็นทั้งหมด8เพลงด้วยกันอยากให้ทุกคนตามไปสนับสนุนกันเยอะๆนะ เรารู้สึกว่าเราดีใจแบบมากแบบ เออดีใจที่ได้เห็นผลงานของเขาสักทีหลังจากที่แบบ
อืม
น้องก็เงียบหายไปเพลงล่าสุดที่เป็นโซโล่ของน้องที่เราฟังกัน
อืม That's okay That's
ก็คือ That's Okay ซึ่งทุกวัน
อื ม
okay
นี้ยังฟังอยู่เลยอะ
จริง
จริง
เพลงนั้น
เพราะแบ
เขาเป็นคนเพลง
ก็คือปลอบ
บดี
เพออ่ะ
ประโลมขนาดไหนเพลงนี้คือฮิวเข้าไปอีกคูณ
มาก จริง
จริง
10คูณ100อะทุกคน
ให้ความรู้สึกสดใสมากขึ้นกว่าเดิม
อืมจริงอยากดูอีกรอบดูว่าอยากรู้ว่าแบบคือในรายละเอียดของเขามันเป็นแบบ
ได้ไปไล่ by shot กัน
มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเนาะขอแบบว่าไป
อืม
recap เป็นภาพๆไปแล้วกันเนาะว่าเป็นยังไง
ได้ค่ะ
เนี่ยจริงๆเราอ่ะชอบ
ชอบ mood มากเลยอะ
mood นี้ไปเลยเว้ยเราว่า
สีฟ้าเรานึกถึงน้องเลยอะฟ้าโฉดเนี้ย
แล้วบ้านมันมีความไม่เป็นเกาหลีอะ
ใช่
มันน่าเป็น
บ้าน
เหมือนบ้าน
เมืองนอกบ้านฝรั่ง
มีความ
ฝรั่ง
ใช่มันเป็น
ใช่คือเตยรู้สึกว่าเหมือน
mood แบบ
mood ทั้ง MV มันดูเป็นฝรั่งมาก
แล้ว
เนาะ
อินเตอร์มา
น่าจะไป
อืม
กรวมถึงเพลงด้วยนะตัวเพลงคือแบบ
ถ่ายที่สตูดิโอไหนสักที่อะเนาะ
ใช
อินเตอร์มาก่เลย
แล้วรู้สึกว่ามันเริ่มคลิปอ่ะมันจะเป็นฟ้าหม่นก่อน
อืม
เออเหมือนเราจริงๆแล้วอ่ะ
อืม ฝนจะตก
ต้อง
คือเพราะว่าตอนจบมัน
เหมือนเออมีเสียงฟ้าร้องนะ
ใช่มันเป็นฟ้าสดฟ้าสดใสตอนจบแต่ตอนเริ่มต้นมันดูแบบมีความเป็นหม่น
เนี่ยเห็นว่ามีฟ้าร้องตะกี้
ใช่แล้วก็ออกมาเป็นน้องกุหลาบหนึ่งดอก
ใช
ยังไม่
หนึ่งใบสิหนึ่ง
่เป็นใบ
เอออย่างบาย
ใบหนึ่งก้าน
น้องขึ้นใบออกมา
เราอะชอบมากเอ้ยเป็นฝนปลอมป่ะเนี่ยใช่ปะไม่ใช่อ๋อเป็นภาพกราฟิก
อ๋อเป็นเส้น
ใช
เส้นๆเฉย
่
กราฟิก
ๆแต่เราชอบที่เขาใส่มาหมดเลยแล้วแบบผมมันง่ายมากอะดูดิแบบมันทุกอย่างแล้วว่าโมสแบบ
เหลืองฟ้าเนาะคือเขาเลยอะแบบสีแบบโอ้นี่ไง
เออสภาพแบบ อบอุ่นเลือดทวนสีมา
สีแบบ ใคร I love
ใช่ใช่สีดีมาก
ใช่แบบ
น่ารักจัง
you น่ารัก
อุณหภูมิภาพสวยมากแบบเนี้ย
warm มาก
แล้วความน่ารักมากแบบจริงๆแล้วแบบ
ปากยิ้ม
นานแค่ไหนแล้ววะที่กูปั่นจักรยานอะ
ตันมากมึง
<laughs> จริง
สีจักรยานก็น่า
นานมาก
เออมันดูแบบมันดูเป็นจักรยานถ้าเกิดมีตะกร้าคือเป็นจักรยานแม่บ้านเนี่ยมึง
รักแบบเข้ากับน้องหมดเลย
เออ
น่ารัก
แบบ เราชอบมาก
เนี่ยอันเนี้ยช็อตเนี้ย
เอออันนี้
ดี
แบบ
น่ารักม
เนาะ
น่ารักมากอ่ะ
ากสี
เออ
ดีอ่ะ
น้ำมันเนาะ
ใช่แบบมันเป็นแบบพรึ้น
เป็นน้ำแล้วมีสีออกมา
คือกราฟิกมาแตกแตนมากเป็นสีแบบ
จริงกราฟิกแบบ
เป็นงานแบบ
กราฟิกแน่นมาก
เหมือนสีแบบป้ายจากผู้กัน
ใช่ป้าย
ทุกคนกราฟิกแตกแตนมาก
แล้วอันนี้ก็เหมือนสีช็อก
ใช
ใช
ใช่่ดีมาก
่ เนี่ยอีเส้นๆเนี่ย
เนี่ยแล้ว mood พวกเส้นๆพวกเนี้ยทำยากนะเว้ยจริง
จริงเหมือนช็อกเลยเนาะ
ดีมากเลยอ่ะ
เมย์ก็วาดนะนั่นน่ะ
ใช่
โอ้น่ารัก
เออ
บรัดที่ใช้ดีมากเลยอ่ะเข้า
เออ
เสียงดีมาก
เนี่ยแค่ท่อนเสียงแค่เนี้ยเรา
คือ
น้อง
ชอบมากแบบ
น้องปากเป็นรูปหัวใจนะคนสังเกตนะ
อืม
เออ
คะน้องจะยิ้มแล้วปากเป็นรูปหัวใจแบบ
เป็นน้องเป็นแบบ เป็นไอ้เต้าเหมือนแบบ
เสียงกีตาร์แบบเหมาะกับเพลง
ใช่
คือ
เนื้อเสียงเขามากเลยอ่ะ
ทุกคนมันคือ acoustic folk ที่มีแบบดนตรีเด่นๆคือกีตาร์เลยอ่ะ
อ่า
อ๋อ
mood เพลงคือแบบโคตรอินเตอร์เลยอะจริงๆนะ
มันเลยทำให้เนื้อเสียงแบบเด่นออกมาเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
คือแล้ว MV คือไม่มีอะไรหนึ่ง location
ใช่เวอร์ชัน
จริง
หนึ่ง
เดียว
ขับวนหนึ่งทีแล้วก็กลับบ้าน
location ที่แบบ
ใช่โอ้ยเที่ยวกลับบ้าน
อ่ะตั้งแต่เช้าจนเย็นแล้วก็กลับจบ
แล้วแบบ happy มากถ่ายแบบ
อืม
คืองานแบบนี้คือเหมือนแบบเราว่าแล้วเขาจะทำแบบ storyboard เรียบร้อยแล้วก็คือถ่ายอย่างเดียวแล้วคือเสร็จเลยอะมึงแบบ
ถ่ายไปเรื่อยๆ
แต่ก็เดินไปเสร็จเลยไม่ต้องไป
ใช่
เนี่ยเราชอบกราฟิกนี้อันเนี้ยน่ารัก
อยู่กับใคร
ต้นไม้ล้ม
มากตอนแรกอะเราคิดว่าแบบเป็นของจริงสรุปเอาปลอม
เออ
แล้วกลายเป็นแบบเนี่ยมาหล่นอะ
นี่ไง แล้วกลายเป็นของจริง
ใช
แล้วกลายเป็นของจริงอะ
เออ
่
มึง
เขากำลังตัดต้นไม้
ฮะ
ใช่
อยู่
น่ารักมาก
อุ้ยแต่รอบแรกเราไม่ได้สังเกตนะว่าคือเขากำลังเลื่อยอยู่นะ
เรื่อยตัด
เรารู้ยิน
แล้วตอนแร
ของตัดจริง
กอะไม่เห็นเนี่ยเราเพิ่งเห็นเนี่ยว่ามันเป็นแบบเขาเลื่อยอยู
ใช่ค่ะ
่
ชอบมากแล้วแบบ
ได้ครั้งเดียวแล้วนะชอบแบบเนี้ยนะ
เออว่ะ
จริงล้มต้นไม้หนึ่ง
จริง เฮ้ยมี อะไรอ่ะ
นี่ไง
เป็นเนื้อเพลงอะไรอย่างนี้
เฮ้ย
ใช่
ตอนดูรอบแรกไม่รู้นะเนี่ยเราลองดูอะไร
มองไม่ทันมองไม่ทัน
โอ้โหเร็วขนาด
เร็ว
โอ้โ
นี้แม่
มาก
ห
เฮ้ยมีเนื้อเพลงด้วยอ่ะชอบอ่ะ
คือแต่ไม่รู้ว่าใช่เนื้อไหมนะ
น่าจะเป็นแบบแปลมาจากภาษาเกาหลีหรือเปล่าเพราะว่าบอกมันจะมี
หรือไม่ก็เป็นประโยคอะไรสักอย่าง
track ภาษาอังกฤษด้วยปะ
ใช่จะมีเป็น track ภาษาอังกฤษล้วนด้วยนะคะเป็น
อ่า
Yes, the
bonus track
Gather the rose
roses
ของเพลง Rose นี้
and
Why you ma
but why you อะไรอ่ะ
Why you may
เราบอกเลยว่าต้องปังแน่นอน
Why you may
อุ้ย น่ารัก
โอ้ยเก๋เนาะ
เก๋
จริง
ลายเส้น Procreate เลยอ่ะชอบมาก
ใช
จริ่ง
บัตรแบบ
บัตรดินสอเออ
บัตรที่กูมีเลยอ่ะ ชอบมากแม่
น่ารักมากแล้วเขายิ้มแบบ
โอ้ น่ารักน่ารัก เขาเป็นคนบอกอะไรแบบเนี้
เกือบโดนลูกบอลหนึ่ง
เอ้ยนี่มีคำอีกแล้ว
ย
Gather คำเดิมเลย
อ๋
Gather the
อ
Gather a rose but
roses อะไรอ่ะ why you may อะไรอะ
เด็กๆน่ารักจังเลยลูก
เออ
สีใส่เสื้อสีเหลืองชมพูสีชมพู
เอ้ย มีนี้ด้วย
น่ารักเนาะ
<laughs>
แกคือจริงๆถ้าเกิดไม่ได้มานั่ง stop ดูแบบเนี้ยคือไม่เห็นเลยนะเว้ยว่าแบบทุก
ยาก
จริงทุกอย่างมันเกิดขึ้นภายใน3
คนแบบ
เหมือนว่าเขาใช้สี
วิอ่ะ
ไว
ฟ้า
เออ
มาก
เหลืองเป็นหลักเนาะฟ้าเหลือง
ใช่ใช่ใช่
ใช่ฟ้าเหลือง
แบบน่ารักน่ารัก
ฟ้าเหลืองชมพูอ่อน
โอ้ยชอบจังเลยอะเป็นเพลงน่าจะเป็นเนื้อเพลงแน่ๆเลยอ่ะ
เป็นโทนแบบ เป็นโทนดีอะ
ๆยิ้มน่ารักมากอะเนี่ย
อืม
เนี่ยดอกกุหลาบปะเนี่ย
เออใช่
ใช่ค่ะเป็นดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบ by Rose
ในเหรียญก็
ชอบจังเลยเราชอบทุก
อู
สวย
้
แตกแตนมากเนาะ
Gather the rose but why you อ๋อ
อื ม
คือเป็นแบบ
Why you may มันคือประโยคเดิม
น่าจะเป็นประโยคเดิม
หืม
ก็คือทุกอย่างคือใส่ไปหมดเลยถ้าเรามานั่ง stop ดูนี่คือแบบเห็นหมดเลยอะเนี่ยว่าแบบที่เขาใส่เอาไว้บ้างอ่ะ
มีกราฟิกทุกวิ
ใช่
กูร้องไห้เลย
คือเหนื่อยอ่ะเหนื่อยแทนคนตัดเลยอ่ะยางล้อรถอะไรต่างๆคือเขาดูคุมโทนพยายามแบบทำมาหมดแล้วเราต้องกราบ
ขอดูคอนโดพี่หน่อยค่ะ เนาะให้มันโทนเดียวกันเนาะ
แบบกราบคนทำ prop นะ
อืม
ที่มันแบบคิดออกมาแล้วว่า color จะใช้ประมาณไหนแล้วคือการทำ
เตรียม
จริง
การบ้านมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
จริงค่ะ
อืม
แล้วแบบแล้วเราก็ดีใจด้วยที่แบบว่าแบบประเทศไทยเริ่มมีอะไรแบบนี้มาแล้วแบบเยอะเยอะขึ้นเลยอ่ะ
อืม
อืม
คืออย่างเกาหลีมันอาจจะมีมานานแล้วอ่ะแต่ว่าแบบเกาหลีทำออกมาคือพัฒนาให้เราว้าวขึ้นเรื่อยๆมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆสำหรับประเทศเขาอ่ะแล้วเราว่าเขาทำออกมาได้แบบดีมากๆจริงๆอ่ะ
อืม
เออเขาให้ค่ากับศิลปะ
อันเนี้ยแหละ
เนี่ยอันนี้ใช่ออกจาก
เยอะ
ที่เป็นเนื้อเพลง
ปากอ่ะเออโอ
โอ้ baby
้ ลองทำสคริปต์ไหมทำให้กูสคริปต์มึงได้ปะ
โอ้
พักก่อนพักก่อน
พักก่อน
พักก่อนไว้
ทำเองนะ
โอ้ maybe baby
เนี่ยเราชอบมากแบบ
ว่าเดี๋ยวมันง่ายแต่พอลองมึงมาทำให้มันกระดิกกระดิกกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเงี้ย
แม่งเหนื่อยตายห่า
อันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะลาเต้อาร์ตอะไรอย่างงี้ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่
อะไรอ่ะ
ลาเต้อาร์ค่ะ
โอ้น่ารัก
กูเคยทำด้วยทำออกมาแล้วเป็นรูปอย่างนี้เป็นรูปนิ้วกลางโชว์นิ้วกลาง
ได้ไหม โอ้ย
โอ้ยไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมแล้วมันก็ออกมา
ไม่ได้ตั้งใจจะทำมาคือจะทำเป็นรูปหัวใจมึง
ออกมาแล้ว
ออกมาเป็นแบบอย่างเงี้ยมึง
หารอ
พักก่อนหนึ่ง
พักก่อน
อุตส่าห์อยากจะแบบเป็นคนเก๋ไงทำคาเฟ่
สรรหาจะทำ
ไม่สวยเลย
เลิก
จริง
แต่เนี้ยตลกดีอ่ะ
ชอบอันเนี้ย
มีผู้ก่อการร้าย
เหมือนเขาอยู่ในโลกของตัวเองอะเนาะแบบ
ใช่แล้วแบบตัวเองใส่หูฟังไม่ได้ยินหนึ่ง
so good
น่ารักอ่
น่ารักมาก
เฮ้ย
ะ
love me
Love you ค่ะ
เฮ้ย
แกมันเป็นแบบเป็นไอ้เต้ามากคือข้างหลังอ่ะคือโจรตอนแรกดูแบบเป็นโจรน่ากลัวใช่ปะพอมา stop ดูอ่ะแม่มันรู้
น่ารัก
อ้าวอย่างเงี้ยไอ้เต้ามากแต่ละคนน่ะ
น่ารัก
เขาไปถ่ายที่ไหนอยากรู้เลยอ่ะ
น่าจะเป็นคล้ายๆแบบสตูดิโอกว้างๆเหมือน
จริง
Universal Studio ป่ะเขาน่าจะมีแบบ
อ่า
อาจจะมีใช
theme park อะไรของเขาแบบใหญ่
่
แกแล้วเขาใช้ผักตีกันเหรอมึงไม่มีปืน
ๆเนาะมันคือผักตีกัน
มึงข้างหลังไปผักตีกันมึงดูเห็นปะเอาผักตีเห็นปะ
โอ้ยน่ารัก
ในขณะที่ที่โอยมีความชิลมีความแบบว่าเหมือนใจผมก็แล้วก็เออฉัน
ชิล
อื
happy อยู่กับฉันตอนนี้แบบ
นั่งฟังเพลงกับคาเฟ่
ฉัน joy มากเลยอ่ะ
มองหน้าน้องนานๆแล้วแบบน่ารักอ่ะ อยากโมแจ้ม
เนี่ยไอ้เต้ามาก
น่ารักจังเลย
แล้วอันเนี้ยน่ารักมากเป็นแบบ
จะ
mood ถนนดีมากดูสะอาดมากเลยอ่ะ
ขี่จักรยานเปิดไฟน่ารักจัง
เนาะ
happy นะดูดิแบบขับรถ
โอ้ยอยากขยะนี้ชอบมากเลย
รมโกโกรก
เออที่มันระเบิดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตูม
เก๋มากอ่ะแม่
ขยะสวยเชียว
ถังขยะสวยเชียว
ถ้าบ้านเรา
เออ
ไม่ว่าไงนะคะโทษที
อืมอืมกลิ่นอ่ะกลิ่นมาก่อนมี กลิ่นมาก่อนเศษเองมึง
น่ารักมากเลยดูดิ
จริง
เหมือนแบบวันอะไรแย่ๆแล้วคือแบบมันไม่โดนอะไรเลย
เฮ้ยมีหมาปะเนี่ยหมาวิ่งปะเนี่ย ตุ๊กตาหมี
ตุ๊กตาหมี
เออเพิ่งเห็น
น่ารักมาก
โอ้ย detail มาก
น้องระเบิดออกมาจากถังเมื่อกี้
น้องระเบิดออก
เออ
โอ้ย
มา น้องระเบิดออกมาแม่
ชอบมาก
รายละเอียดแบบ MV คือแตกแตนมากๆเลยอะ
จริง MV คือทำออกมาแล้วได้ดีนะตัวเนาะ
โห ทำได้ไงอ่ะ
แล้วก็มีแค่ขยองซูก็พอแล้ว
จริง
แล้วคือใครจะไปคิดการโยงเรื่องระหว่างถังขยะแบบเนี้ยแล้วก็โดดมาเป็น glitter
รถอะ
ใช
มึง
่
เออ
ออกมาแล้วมันดูสวยมันดูสะอาดอะมึงมันดูแบบ
เหมือนคอมเพตตี เลยเนาะ
feel good นะมึงชอบมากเลยอะ
แล้วดูหน้าน้องแบบ happy มาก
โอ้ยฉากสวยมากเลย
ช็อตนี้ก็คือดีเหมือนกัน
นี่คำว่า think positive เป็นเรื่องจริงอะมึง
เอออันเนี้ย
ไฟแตกเป็นพลุสวยเลย
คือเหมือนแบบอะไรอะ
เออแล้วเนี้ยเราชอบสิ่งนี้ที่สุดเลยนะเรารู้สึกว่า ทีโอดูมีความแบบ
เปล่งประกาย
อยากวิ่งไปกอดอะมึงเห็นแล้วอยากวิ่งแบบ
เขาดูเปล่งประกายมาก
คือเหมือนแบบวันนี้ดีโอไม่เจอ
โอ้ย
น่ารัก
bad day เลยอะคือแบบ
ใช
ใช่เป็นวั
่
ผ่านอะไรแบบแย่ๆมาหมดเลยอะไม่โดนเลย
นที่ดีของเขา ไม่ว่าจะยังไงก็ตามเราว่านั่นแหละคือเขาสิ่งที่เขาอยากจะแบบ
อืมจะสื่อ
จะสื่อ
ช่างมันเลยอย่างเงี้ย
ความหมายคือน่าจะ feel ประมาณอย่างนั้นเลยอะ
ดูดิไม่โดนเลยอะแบบ
เออ ไปกลายเป็นผูอ่ะมึงกลายเป็น firework เฉย
จริง กลายเป็นสิ่งที่สวยงามอ่ะ
เออ
คือจากอะไรที่มันดูแย่ในตอนแรกแต่เขาก็คือผ่านพ้นมันมาได้แล้วก็แบบสวยงาม
ชอบมากชอบมากชอบมาก happy
ดูดิอันเนี้ยน่ารักมากอี
จักรยานอันนี้เนี่ย
เนี่ยนี่ยังแบบ
ดอกกุหลาบ
นกกุหลาบ
ชอบที่เนี่ยเดี๋ยวที่มันจะเลื้อยขึ้นมาตรง
ไอ้ตรงนี้ใช่ไหมนี่ท่อเราจะตกท่อไม่
อ่าเห็นปะ
ท่อไม่
ตกเลยแม
ไม่
ตก
่
ตก
เนี่ยเดี๋ยวดอกกุหลาบขึ้นมาก่อนเนี่ยเออชอบอะดูดิสวยอ่ะน่ารักอ่ะ
ไอ้ดอกกุหลาบอันนี้ใช่ไหม เนาะ หรือความว่าดอกไม้ความว่า Rose มันมีความหมายอะไรเกี่ยวกับเรื่องความสุขไหมวะแบบอาจจะมีก็ได้นะ
คิดว่ามี
เออใช่
อาจจะ
แหละ
เอออาจ
ต้องไปดู
มีการเปรียบ
จะต้องมีแน่
ในเนื้อเนื้อเพลง
เทียบอะไรอย่างงี้ไหม
เออเปรียบเทียบอะไร
ด้วย
มันเป็นความหมายที่ดีแน่ๆ
อย่างเงี้ยเนาะ เออในความของคนเกาหลีอะไรเงี้ยเนาะแบบ
นี่ไงนี่ไงมาแล้ว
นี่แล้วน้องก็กำลังบานออกมาเลย
อ่า
เออชอบมากเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ
ใส่ฟรุ้งฟริ้งให้ด้วยอ่ะ
เบ่งบานหัวใจ
เนี่ยแบบ
feel ความรักพรีบานแล้วอ่ะ
ดีโอมาก
เนี่ยถึง MV มันพูดมาความแบบ
เดี๋ยวดูสิ
MV เป็นการเป็นอะไรที่นำเสนอแบบง่ายๆแต่แบบ Impact อะมันคือ Soft Power จริงๆ
ใช่มันคือซอฟต์พาวเวอร์จริง
simple ดีเนาะแบบมันไม่ต้องมีอะไรเยอะมันคือน้องน้องคนเดียว
แล้วเสียงแบบหลับตาฟังไงก็ happy ไงก็ยิ้มอะ
ๆอืม
เพลงดีมาก
คือ แบบเพลงแบบชอบมาก
จริง
เพลงดีมาก
ดีใจอ่ะ
เออดีใจเนาะ
ดีใจที่ได้ด
ดีใจนี่คือูภาพล่าสุดยังมีอยู่ในหัวตอนนี้คืออะไรรู้ป่ะตอน D.O อยู่ในกรมอะ
อืม
ที่กล skinhead อ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
อืม
น่ารักมากคือถ่ายรูปเรียงมาแล้ว D.O นั่งอย่างเงี้ย
จุ๊ม
มึง
จุ๊มมากเชื่อไหมว่าไม่ได้เห็นน้องขับจักรยานนานมากแล้วสิ่งที่จำได้คืออะไร
มึงแบบ
อะไรเอออ๋อ ซีรีส์ เป็นซีรีส์ที่หนึ่งในใจนะจริงๆทุกคนอันนั้นนะ
หนึ่งในใจ น้องปั่นจักรยานในซีรีส์เรื่องนั้นแล้วน้องไม่ได้ดูโตขึ้นเลยน้องยัง
ใช่ เหมือนเดิมมาก
แบบ
ใน It's Okay That Love
หน้า เด็กมากแบบจุ้มเหมือนเดิมเลยลูก
เหมือนเดิมเหมือนเดิมน่ารักอ่ะ
รบกวนรีวิวเคล็ดลับได้ไหมคะ
เห็นเราคิดถึงเนาะ
อืม
It's okay แล้วเหรอ
โอ้ยไปซิงกันเยอะๆนะคะทุกคน
จริง
ดีโอคือถ้าเกิดกลับไปใส่ชุดนักเรียนก็ยังเป็นเด็กอ่ะ
ใช
จริง
่
เอาสกูอยากซื้อบ้ามเลยแม่
ทุกคนลงบัมหน้ามากไปตามให้กำลังใจน้องกันเยอะๆนะ
<laughs> ควรจะไป F ดีไหมเนี่ย จริง
จริง
ทุกคนฝากคยองซูด้วย
รอเดี๋ยวเราจะไปฟังเพลง track อื่นๆเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่า
ใช่
จริงไปแน่นอนเจอกันแน่นอน
เพลงดูน่าจะเพราะแน่นอนเพราะว่าเสียงคยองซูคือแบบวู้
วู้
ใช่
ที่สุดแบบ
แล้วใครที่หลงมาดูคลิปนี้อาจจะแบบอ้าวพี่ได้ทำ react ไปหรือยังคะ react อยู่ใน Facebook นะทุกคน
จ้า
ตามต้นคลิปที่เราใส่คลิปบอกไว้แต่นี้บอกซ้ำอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะเผื่อคนไม่แบบงงแบบอ้าวทำไมพี่พูดเหมือนพี่ดูไปแล้วเลยคะทำไมพี่ถึงมาทำ
ใช่ครับ
นี่ค่ะตัวอักษรตรงนี้ก็มีนะคะ
รูปแบบ recap เลย ใช่ What full นะคะลูก full video reaction ที่
ลิงก์อยู่ข้างล่างเลยค่ะ
ไปดู Facebook จ้า
Facebook นะคะ
ลิงก์ก็มีนะ
ใช่พี่อ้อมแปะลิงก์แล้วก็
ลิงก์ข้างล่างนะคะ
pin ไว้ให้ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วเนาะตามไปให้กำลังใจพวกเราแล้วก็ตามไปให้กำลังใจดีโอกับ comeback นี้ที่เป็นแบบโซโล่อัลบั้มครั้งแรก
ใช่
อืม
ครับ
ที่น้องตั้งใจทำมากๆนะคะทุกคนด้วย message ง่ายๆที่น้องอยากจะให้มันแบบfulfill กับสถานการณ์แบบนี้เนาะ
อืม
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 ความรักการแอบรักนู่นนี่นั่นอะไรเนื้อหามันจะเป็นอะไรที่ง่ายมากเพราะฉะนั้นแบบน่าจะโดนใจใครหลายๆคนได้
อืม
ค่ะ
ง่ายเพราะว่าความรักก็เป็นเรื่องที่แบบเราทุกคน touch ได้อยู่แล้วเนาะ
จ้า
ฝากผลงานน้องด้วยนะทุกค
ค่ะ
น
เย้
ขอให้ปัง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 เลยนะ
ฟังแน่นอนเลย
แล้วก็มารอลุ้นกันว่า EXO ของเราจะมีผลงานอะไรใครต่อไปหรือยังไงกันด้วยเนาะใช
ใครจะมาอีกแม่ใครจะมี่ใครมาอีกไหมเนี่ย หรือเขาจะไป
อัลบั้มยังไม่ได้แกะเลยโว้ย
ยังไม่มาเลยโว้ยอันเก่าอ่ะแม่
ช่วงนี้มันนี่ไง
กูจะสั่งดีโอใหม่อีกแล้วกูยังไม่มาเลย
ขนส่งมันอาจจะยากหน่อยหรือเปล่าช่วงเนี้ย
ใช่ ในขณะที่น้องฉันน่ะเปิดไปแล้วทั้งบ้านเปิดไปหมดแล้ว
จริง
เออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวก็
กูยังไม่ได้มาเลย
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
มา
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอใครที่
จริง
อืม
เป็นแฟนดีโอเหมือนกันก็มาคอมเมนต์มามอยกันได้นะคะ สุดท้ายนี้ก็จากกันก็อย่าลืม
ครับ
กดไลค์ค่ะ
กดแชร์ค่ะ
กด subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ
ติดตามพวกเราเหมือนเดิมอีก3ช่องทางทั้งทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อ
Watch My Channel
Watchwhy Channel ตรงนี้เลยนะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราทั้ง4คนก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบา
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ยอย่าลืมไปกดในเพจ Facebook ด้วยนะ
ใช่แล้
ฝากเฟซบุ๊กด้วย
ว